สวัสดีครับจับจุดเทรดผมจะมาวิเคราะห์ต่อเมื่อวานนี้ถ้าคนที่ติดตามเพจผมน่าจะเห็นผมวิเคราะห์ทองไว้อยู่นะครับ คือเราดูอย่างเมื่อวานนี้ที่ผมวิเคราะห์ทองตอนประมาณนี้ประมาณ2 ทุ่มนะครับนี่คือเวลาที่ผม capture order book คุณได้ไหมหนึ่ง ที่ผมเนี้ยคือหนึ่งราคาขึ้นมาคุณเห็นไหมนี่คือ trading range เรานี่คือ ตลาดเปิดขึ้นมา แล้วก็นี่คือ New York opening midnight open ใช่ปะ คุณเห็นไหมว่าตอนที่ราคาผมโพสต์พร้อมกับ order book แล้วก็ผมให้เห็นเลเวลใหญ่ ราคา take liquidity ตรงนี้ไปแล้วก็มานี่คือ target เราว่าราคาน่าจะดันขึ้นมาตัวนี้ที่ผมมองนะปะแล้วผมมองว่าเมื่อวานนี้นี่คือสิ่งที่ support ผมคนติดลบไหมว่าคนติดลบ <coughs> แล้วสองถ้าราคาดันลงมา ถ้าราคาดันลงมาคุณเห็นไหมราคาดันลงมาหนึ่งราคาคุณถ้าคุณดู structure แบบราคา take liquidity เนี่ยเรามองเรื่อง structure นะครับ ราคา take liquidity นี่ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้ผมโฟกัสตัวนี้ป่ะ นี่คือ imbalance ที่ break structure ตัวนี้ป่ะนี่คือ order block ใช่ป่ะแล้วก็นี่ breaker แล้วก็นี่คือ fair value gap คุณดู order book support ได้ป่ะ order book support ลงที่มา2 4ป่ะ2 4คุณจะเห็นว่า limit order เยอะข้างหน้ามี stop order เร่งขึ้นมา ดังนั้นหมายว่า stop order ตรงนี้จะทำให้เรื่องการจับคู่ order มาว่าใครจะเข้าเทรดตรงนี้ได้ผมมองว่าราคาน่าจะ retest มาแถวนี้เห็นป่ะ แล้วก็น่าจะไต่ขึ้นมา ผมมองว่าน่าจะไต่ขึ้นมา2 2อย่างน้อยสุดแถวนี้อย่างน้อยสุดแถวนี้แถวนี้แถวนี้ work ตัวนี้ป่ะเพราะว่าตรงนี้ไม่หนาพอที่หยุดราคาตัวนี้เร่งราคา แล้วก็ ถ้าตัวนี้ลงมาเนี่ย คนติดลบตรงนี้คนติดลบตัวนี้ ลงมาตัวนี้ค่าเขาเห็นราคาไม่ไปต่อตรงนี้คนติดลบตัวนี้เขาก็จะออกใช่ป่ะเขาก็จะออกแล้วก็สองราคา ตรงนี้ถ้าตะกะออเดอร์คาใหญ่ sell เพื่อจะ buy ตรงนี้ตอนนี้ก็จะเปิดโอกาสให้เขา mitigate หรือเพิ่มออเดอร์เข้าเทรดได้เพื่อ run ราคามาข้างบนนะครับ แต่ราคาเราดูราคานะครับ ราคาตัวเนี้ย มี equal high มี liquidity ตรงนี้ตรงนี้ต้องตัวที่จะทำให้ราคาวิ่งง่ายนี่คือภาพที่ผมมองเมื่อวานนะครับ แล้วก็ถ้าเราดู time frame ใหญ่เลยบ้านเนี่ยราคากลับมาที่ sweep level take liquidity นี่คือ ภาพรวมที่เรามองว่าราคาน่าจะไปนะครับ ดังนั้นนี่คือระดับ day support เรานะครับ นี่คือระดับ day support เอาเรามาดูชาร์ตที่เกิดขึ้นวันเรามาชาร์ตที่เกิดขึ้นนี่คือวันนี้ นี่คือวันนี้นะครับ นี่คือวันนี้เราจะเห็นไหมว่าหนึ่งราคาลงมาตามเป้าที่เราต้องการนะเรา แต่คุณเห็นไหม ราคา take liquidity เนี่ยเพิ่งขึ้น ดังนั้นถ้าคุณมองอยู่ปัจจุบันนี้มาเนี่ยพอเราดู time frame ใหญ่ราคา support แล้วดังนั้นที่ผมบอกว่า ถ้าท่านติดตามผมจะบอหนึ่งคุณต้องพยายาม bias จาก time frame ใหญ่คุณนี่ day และ 2 นี่คือ time frame ระดับ setup หรือระดับ structure liquidity ที่เขาปั่น ดังนั้นคุณต้องอ่านตรงนี้ออกว่า เอ้ย ตัวเนี้ยมันอะไรคือ time frame นี้มันอะไร time frame นี้ยังไง นี่คือ key หลักในการเทรดนะครับ ดังนั้นตัวนี้คือ bias เราว่าเราควรจะเทรดตรงไหน ตัวนี้คือ structure ที่เรามองเรามอง เรามาดู order book สุดท้าย support หน่อยหนึ่ง order book สุดท้าย support หน่อยหนึ่งทองเป็นไงอ่ะดูอย่างทองผมเปิด order book ประกอบ order book ประกอบ ล่าสุด ดูทองหน่อยหนึ่งอ่ะทองหน่อยหนึ่ง มาทองหน่อยหนึ่งคุณจะเห็นว่าตอนนี้ราคา support เราใช่ปะ support เราหมายความว่าไงหมายความว่าหนึ่งคุณหมายว่าตัวเนี้ย24เนี่ย24แถวนี้ป่ะสองเนี้ยคุณเห็นว่า limit order หนา มีหนาบ้าง แต่คุณเห็นไหมนี่คือคนที่เดือดร้อนค่อนข้างจะเยอะ ผมมองว่าตัวเนี้ย คนตัวนี้น่าจะทำให้ไต่ราคามาถึงแถวนี้ได้ง่าย แถวนี้ได้ง่ายนะครับ แถวนี้ได้ง่าย ดังนั้นถ้าเราเทรดตรงนี้ TP เราแถวนี้ถ้าราคา reject แถวนี้เราก็ออก แล้วก็รอดู structure ใหม่นะครับ นี่คือมุมมองแล้วก็วิธีการคุณเทรดยังไงนะครับ ทบทวนจากรีวิวทองเมื่อวานนี้นะครับ อย่าลืมกด Like กด Share และกดติดตามนะครับ